เก่งมากเลยอังเปาวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
เดี๋ยวไว้แม่พามาเล่นใหม่นะ
เหมย ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามายุ่งกับลูกอีก ลูกไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคุณ ตอนนั้น คุณเป็นคนขอหย่าผมเอง ต่อไป ไม่ต้องมาหาลูกอีก
อังเปาเขาก็เป็นลูกของฉันทำไมฉันจะมาหาลูกไม่ได้ล่ะ
ทำไมอย่างนั้นเหรอ คุณดูสภาพคุณตอนนี้สิ เป็นแค่คนส่งของกระจอกกระจอก ไปผมปอกลับบ้านกับพ่อ
อังเปา
น้องเปา เลี้ยงแม่สิลูก
นี่แกกวาดยังไงเนี่ยกวาดดีๆสิไปกวาดตรงนู้น บอกให้แกล้างจานทำไมไม่ล้างฮะ
ไม่เขาไม่ใช่แม่ของผม ผมไม่เคยอยู่ในท้องของเขา แม่ผมทั้งสวยทั้งเก่ง ผมมีแม่เหมือนคนเดียว
ไอเด็กคนนี้ ขอโทษไม่หยกอยู่นี้
พี่ปูคะ อย่าไปว่าลูกเลยเปายังเด็กเดี๋ยวหยกค่อยๆสอนเองค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย
พี่คะพอดีลูกหนูเขาอยู่ตึกนี้หนูขอนั่งรอลูกที่นี่หน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ยไอ้พวกส่งของพวกนี้นี่ เอออย่าเกะกะร้านแล้วกัน
ขอบคุณค่ะพี่
แม่ครับ
อังเปา เปาลูก
แม่ครับอย่าทิ้งผมอยู่กับพ่อนะครับผมอยากอยู่กับแม่เดี๋ยวผมโตมาผมจะเป็นคนดูแลแม่เอง
ครับ แม่ขอโทษนะลูกต่อไปแม่จะไม่ทิ้งหนูไปไหนอีก
อังเปา มาพ่อเดี๋ยวนี้
แม่ผมจะอยู่กับแม่
พี่ฟู พี่พอได้แล้วนะ ใช่ ตอนนั้นฉันเป็นคนขอหย่ากับพี่ เพราะว่าฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ได้ ถ้าพี่จะเลือกมัน งั้นเราหย่ากัน
คุณเป็นคนพูดเองนะ ทรัพย์สินทุกอย่างแล้วก็ลูก ต้องเป็นของผม ไปเก็บข้าวของแล้วก็รีบออกไปซะ
ฉันไม่อยากพาอัมเปาต้องไปลำบากกับฉัน ฉันก็เลยปล่อยให้อัมเปาอยู่กับพี่ เพราะคิดว่าพี่จะให้ชีวิตที่ดีกับอัมเปาได้ แต่ฉันคิดผิด วันนี้ ยังไงฉันก็จะพาอัมเปาไปอยู่กับฉัน ไปลูกไป
เดี๋ยว
ถ้าพี่ไม่ยอม เราก็ไปคุยกันในชั้นศาล